กี่ปีอะเล่นล่าสุดคือตอนปีหนึ่งอะตั้งแต่ยังไม่ทำ YouTube เลยก็คือปี2ปี3ปี4
4 ปีทุกคน วันนี้ก็คือกันนี่นะคะจะไปเล่นสงกรานต์ที่ภูเก็ตนะคะที่
งานนะคะก็จะเริ่มตอน 6:30 นะคะ บอกเลยว่าคนเยอะมากแต่มันมาก
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบช่อง LADYGUNNY อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจเรดี้ก็จะพาทุกคนไปเล่นสงกรานต์นะคะ ในรอบ
กี่ปีอะเล่นล่าสุดคือตอนปีหนึ่งอะตั้งแต่ยังไม่ทำ YouTube เลยก็คือปี2ปี3ปี4
4 ปีทุกคน วันนี้ก็คือกันนี่นะคะจะไปเล่นสงกรานต์ที่ภูเก็ตนะคะ ที่สวนน้ำ Andamanda นั่นเองสวนน้ำซึ่งมีดีเจเยอะมากนะทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนไปวันนี้นะคะก็คือแต่งหน้าแล้วนิดนึงนะพอประมาณ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราจะไปเราจะแต่งอีกนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออะไร นี่ กันแดดนะคะ กันแดดที่เจเรดี้เลือกใช้วันนี้ก็จะเป็น Cathydoll อีกแล้วนะคะ แบรนด์ในดวงใจ Aqua Sun Non Greasy Body Sun Serum ก็คือมันจะเนื้อเบาบางนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 50 มี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ ก็จะเป็นแบบว่ามีความ moisturizer แล้วก็แบบเย็นๆว่าเขาเป็น moist cooling เนาะใช้นานมากแล้ว ดูเย็นมากก่อนไปก็ทานะคะ เพราะว่าแดดแรงมาก เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องนั่งรถใช่ไหมแล้วก็โดนแดดเนาะทุกคนดู นี่นะคะใช้จริงเย็นเวอร์ นี่ ประมาณนี้
คือกันแดดต้องทาจริงๆนะทุกคนช่วงเนี้ยใคร เล่นน้ำใช่ไหมแล้วก็แนะนำว่าต้องซื้อแบบตัวที่แบบซึมง่ายเนาะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเหนียวเหนอะหนะใช่ไหมเพราะว่าเล่นน้ำแล้วมันจะแบบ เหยอะๆอะ
ใครเล่นน้ำที่ไหนคอมเมนต์กันมาได้นะ ชอบตัว Cathydoll นี้มาก เพราะว่ามันเป็นแบบเย็นๆอะทาแล้วมันแบบเย็นสดชื่นอะทุกคน คืออากาศมันร้อนแล้วใช่ไหม ถ้าเราทากันแดดแล้วแบบกันแดดมันชุ่มแล้วมันแบบเหนอะหนะมันก็จะรู้สึกแปลกๆทาตัวนี้คือแบบเย็นมาก ตัวนี้นะคะก็มีปริมาณ 138 ml นั่นเอง ตัวนี้ก็คือเอาไปต่างประเทศด้วยนะคะ แต่ว่าโหลดเพราะว่ามันเกิน 100 ml เนาะ ก็เลยต้องโหลดนะคะ เหมาะมากไปต่างประเทศก็ได้ อยู่ไทยก็โอเคนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ภูเก็ตเลยค่ะ
A few moments later.
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในงานสงกรานต์ Festival The Ultimate Pool Party in Phuket นะคะ ที่สวนน้ำ Andamanda นั่นเอง งานนะคะก็จะเริ่มตอน 6:30 นะคะ บอกเลยว่าคนเยอะมากแต่มันมาก ของกินอะไรก็คือพร้อมเวอร์ แดดแรงเวอร์ แล้วก็พอตอนแบบว่าดึกๆก็คือยังไง ก็คือน้ำยั่วๆนะคะ
The next day.
สวัสดีค่ะ นี่ใช้ตัวเดิมเลย Cathydoll Aqua Sun นะคะทาไปเลย จะบอกว่าการคนติดทากันแดดนะ จริงๆทุกคนก็ควรจะทากันแดดทุกวันนะ คือไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยหรือว่าไปแบบว่าประเทศอื่นอะไรอย่างนี้เนาะ คือจริงๆมันก็ควรทากันแดดนะคะ เพราะว่าแสงไฟหรือว่าความหนาวเย็นเงี้ยทำให้ผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องทากันแดดเนาะ นี่ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือ เพราะว่าจะบอกว่าตัวเนี้ยตั้งแต่ทามาไม่เคยทากันแดดที่มันรู้สึกเย็นขนาดนี้นะคะ ซึ่งรู้สึกว่ามันแบบแตกต่าง เช้าวันนี้เราจะไปกินติ่มซำนะคะ ต้องบอกว่าการชอบกินติ่มซำมากมากนะคะ แบบว่ากินทีเป็น10เข่งอะไรอย่างงี้เนาะโอเค ไปกันเลย ตอนนี้นะคะถึงบ้านแล้วค่ะถึงบ้านก็บอกเลยว่าร้อนเช่นเคยนะคะก็ขอทากันแดดนิดนึงก็ต้องบอกเลยว่า Cathydoll Aqua Sun Non Greasy Body Sun Serum เนี่ยเป็นกันแดดเนื้อน้ำอนุภาคพิเศษพิเศษยังไงก็คือจะแตกตัวเป็นน้ำแร่นะคะก็คือมันจะแตกตัวเป็นน้ำแร่นั่นแหละที่แบบมันทำให้เราเย็นๆอะบางเบาอย่างที่บอกทาให้ดูหลายรอบก็ยังบางเบาอยู่นี่ดูดิ เนี่ยบางเบามากป้องกันแสงแดดมากถึง50เท่าไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะปกป้องนะคะรังสี UV นั่นเองแล้วก็มีสารสกัดจากสมุนไพรเกาหลี บอกเลยว่าตัวนี้แดดแรงแค่ไหนก็เอาอยู่และไม่เหนียวเหนอะหนะอันนี้ที่ชอบที่สุดไม่เหนียวและมันเย็นก็ตอนนี้นะคะเจเลดี้เรียนจบแล้วนะคะแต่ว่าน้องๆสามารถมาขอ portfolio ได้นะ แล้วก็จะลงช่องทางหลักก็คือลงใน TikTok เนาะสามารถไปติดตามกันได้เดี๋ยวขึ้นให้ติ๊ง นะคะแต่ YouTube ก็ยังทำอยู่นะอาจจะไม่ได้ลงบ่อยเท่า TikTok นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ chapter หลังจากเรียนจบว่าจะเป็นยังไงแต่บอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนนะคะไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงโอเควันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย